ที่เคารพทุกท่าน อำเภอหนองกรุงศรี รวมกับ โรงเรียนหนองกรุงศรีวิทยาคาร และส่วนราชการ ตลอดจนชาวอำเภอหนองกรุงศรี ขอเชิญชวนทุกท่าน เข้าสู่บรรยากาศการแสดง แสง สี เสียง ประกอบจินตนาการย้อนรอยอีสาน อันเกลิกไกลและยิ่งใหญ่ ของบรรพบุรุษชาวอำเภอหนองกรุงศรี กว่า ห้าสิบ ปี ที่เมืองหนองกรุงศรี ถูกบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ครั้งสมัยรัชกาลที่เก้า แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ห่วงเวลานับจากนี้ ความมหัศจรรย์แห่งพื้นแผ่นดินหนองกรุงศรี ที่โอบอุ้มลูกหลานให้รุ่งเรืองเสมอมา เราจะพลิกฟื้น คืนประวัติศาสตร์อีกครั้ง ณราตรีแห่งมหามงคลนี้ ขอทุกท่าน ได้ภูมิใจอีกครา สมชื่อ หรือสง่า ให้ก้องฟ้า ก้องแผ่นดิน หุ่งเฮืองเมืองหนองกรุงศรี ใต้ร่มพระบารมีจักรีวงศ์ณบัดนี้
คำโข มา สู่ มาสู่อีสาน บรรพชนสืบสานเล่าขานตำนาน หนองกรุงศรี เมืองนี้มีอยู่ยาวนาน ห้าสิบปีพ้นผ่าน ขอเล่าขาน ตำน นบรรพชน พี่น้องเอ๋ยสิขอเซิญมาเดินเรื่องประวัติเมืองหนองกรุงศรีทินเก่าแก่ หนองกรุงศรีมีอย่างแหน่ ความเป็นมาแต่เข่าเฮาเริ่มก่อแปง อันว่าเวียงเก่าห่างหลายปีแต่ข้าวก่อน บรรพบุรุษได้สืบสร้างก็ยังได้อยู่ดังเดิม น่าสงสารแต่คนเฒ่าเดินทางไกลได้อิดอ่อน มองกลางหลังกลับตามย้อน คนรอบกายบุญบ่หลายกระตายย้อน บางคนน้อผัดลมป่วย บางคนโซ่เมื่อยลา ตายทิมหน้าอีดู เฮามาคิดห่วมหูถึงบรรพบุรุษ ผู้ที่พาเฮาทำก่อนเดิมดังเข้า พาเฮาแปลงบุญบานตามการนั้นหลายเส้น เอาชีวิตเข้าต่อสู้เพื่อส้นเสือพวกหมู่เฮาแท้แล้วพี่น้องเอ๋ยเศร้าหนองกรุงศรีเอ๋ย
เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า นายเอ็ดบุญชัย หรือ ยาช้างเผือกดงมูล อดีตครูใหญ่โรงเรียนหนองกรุงศรีวิทยาคม พร้อมด้วยราษฎรในเขตอำเภอหนองกรุงศรี และตำบลโคกเครือ อำเภอท่าคันโท ได้พร้อมใจกัน ยื่นคำร้องขอตั้งเป็นกิ่งอำเภอหนองกรุงศรี ต่อกระทรวงมหาดไทย เพื่อให้การติดต่อราชการ เป็นไปด้วยความสะดวกรวดเร็ว และกระทรวงมหาดไทย ได้จัดตั้งเป็นกิ่งอำเภอหนองกรุงศรี เมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก และทรงมีพระราชกฤษฎีกา ยกฐานะเป็นอำเภอหนองกรุงศรี เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง สืบมา ด้วยความอุดมสมบูรณ์พูนสุข ของเมืองหนองกรุงศรี และศิลปะวัฒนธรรมประเพณี ที่งดงามและหลากหลาย ประกอบกับการดำเนินวิถีชีวิตที่เรียบง่าย ที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษ จากรุ่น สู่รุ่น ด้วยวิถีแห่งการอนุรักษ์หวงแหน ผืนป่าและแม่น้ำที่หล่อเลี้ยงลูกหลานชาวอำเภอหนองกรุงศรีตลอดมา พี่น้องเอ๋ย สิขอเชิญมาเดินเรื่องหนองกรุงศรีนี่มีของดีตั้งหลายอย่าง ทั้งสะพานใหญ่กวงพาดขามน้ำท่านลำเปล่า ป่าเพนี่ตะหีดเข้าคนเก่าเพิ่นสั่งสอน ตาอ่อนซ่อนบัดได้พอคนน้อกะใจซื่น เสียงคืนคืนล่มพัดเจ้ากินใบเข่ายังหอมอยู่บ่เศร้า บักม่วงเฮากะเขินซือเสียงลืออยู่จนจนหนองกรุงศรีเฮานี่มันสีแรงบอนจังใด พี่น้องเอ้ยพี่น้องหนองกรุงศรีเอ้ย
สายธารากวงห่วมเค ลำเปา วีที่น้ำแต่ครั้งเก่าบรรพชนพ้นผ้าสร้างอาศัยทานลำนี้เลี้ยงชีวิตโลที่ว่าพร้อมพิธีขอข้ามา สืบสตาของข้านี่ประเพณี งามลำสองฟังขึ้นลำเปล่าน้องกรุงศรีกะเมืองเฮาสหัสสะขันกะพี่น้อง
มีสะพานเป็นหม่อง
มีสะพาน เป็นหมองคอยเสื่อมหอสอง
คอยเสื่อมหอสองฟังฟัง สองฟังพอหอดบุญกะตุ้มกันมาห่มบุญอยู่กลางน้ำสองเมืองเฮา
สอง
ห่วมสร้างสารต่อตามวิธีขอขมาใส่หน้าที่พอฮอดบุญว่าเดือนห้ สงกรานต์กะพากันเอ ตกแต่งว่าผ่านบายสีลองไปนำใส่วาลีเหตุพิธีให้อยู่เย็น ให้อยู่เย็นเหตุพิธีให้อยู่ เย็น